สวัสดีค่ะน้องๆ พี่ทรายนะคะจากจุฬาติวเตอร์ค่ะ วันนี้นะคะพี่ทรายจะมาให้คำตอบไขข้อสงสัยที่น้องๆเนี่ยหลายๆคนถามกันเข้ามาเกี่ยวกับการสอบ GED ค่ะ คลิปนี้มีคำตอบแน่นอนค่ะ ค่ะ รามлицาแหงนะคะก็เป็นอีกหนึ่งมหาวิทยาลัยค่ะที่รับผลสอบ GED ด้วย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับคณะที่น้องๆเนี่ยต้องการจะสมัครด้วยนะคะ ไม่ว่าเราอยากจะสมัครคณะอะไรมหาวิทยาลัยอะไร พี่ทรายแนะนำว่าให้น้องๆเนี่ยไปเช็ครายละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับน้องๆ คนไหนนะคะ ที่ยังรู้สึกว่าอยากจะไปสอบ GED แล้วยังไม่มั่นใจนะคะ ที่จุฬาติวเตอร์ของเรามีคอร์สให้เลือกถึง สาม แบบด้วยกันค่ะ แบบแรกนะคะจะเป็นการสอนสดนะคะ เป็นคอร์ส GED ที่รับรองผลค่ะ สอนสดโดยครูพี่เปิ้ลผู้ก่อตั้งจุฬาติวเตอร์ของเรานั่นเองค่ะ หรือใครไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถที่จะเรียนสดออนไลน์ได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือว่าแบบที่สองนะคะ ใครที่ตารางเวลาไม่ค่อยสะดวก สามารถที่จะเรียนแบบคอร์ส private ได้เลยค่ะ ก็สามารถที่จะนัดวันเวลากับติวเตอร์ตามที่เราสะดวกได้เลยค่ะ แล้วก็แบบที่สามค่ะ จะเป็นคอร์สออนไลน์แบบวิดีโอนะคะ อันนี้เนี่ยพอสมัครปุ๊บก็เริ่มเรียนได้เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันนะคะ search ได้ที่แอปเขียวนะคะ at sign chulatutor ค่ะ